พระเอกผู้นำทีมงาน สามดาวตลกประจำทีมงานของบ้านไม้หอม เสียงปรบมือต้อนรับให้กับพระเอกของท่านนักร้องของคุณ
โชคชะตาฟ้าลิขิต
เสียงปรบมือสิฮะ
ชีวิต เติบโต มา เกิดเป็นชายถ้าไรวิชา จะเกิดมา กันทำไม
นพรัตน์ไม้หอมครับพระเอกผู้นำทีมงานพร้อมด้วยดาวตลกคู่ใจทั้ง3คน ลูกก๊อฟชวนชมลูกอมชวนชื่น และลูแป่งไม้หอมครับ
ใจแอนตามเขา
รับบทเป็นหนุ่มพม่า เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย สี่ห้อง ของหัวใจ มีใคร มาจับจอง
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับพระเอกผู้นำทีมงานนพรัตน์ไม้หอม แม้ท่านจะมีพระเอกในดวงใจอยู่แล้ว ก็ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานชาวจังหวัดนครสวรรค์อีกสักหนึ่งคณะ ขอบพระคุณทุกความรักความเมตตาที่มีกับทีมงานนพรัตน์ไม้หอมครับ
สันทัด ทุกท่าทีเพลงกระบี่เพลงกระบองเก่งกว่าใคร ไว้แค่วคล่อง กึกก้อง ชื่อเกรียงไกล
ชื่อเกรียงไกรเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ชื่อเขาสองคนพี่น้องเกรียงไกร
อ๋อ คิดว่าชื่อเกรียงไกรบอกชื่อเกรียงไกร
ขอบคุณเจ้าของรางวัล
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ที่ท่าน มีน้ำใจ ให้เป็นเศรษฐี ทั่วเมืองไทย ทั้งหญิงชาย มาชมกัน
กราบขอบพระคุณครับท่านผู้ใหญ่ใจดีครับที่
เอาหน่อยเอาหน่อย
มอบรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินทุกท่าน ที่อยู่ในบ้านไม้หอมหลังนี้ครับ
ประเดิมครับประเดิมดี
ลิเกคืนนี้ดีครบรถ ถึงกำหนดหมดเวลากราบลาญาติมิตร
ขอบคุณครับ
แฟนที่มา ตั้งตาหน้าเวทีโชคดี ตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีครับเฮ้ย จะไปไหนกันน่ะ
เลิกแม่งได้รางวัลแล้ว
โอ้โห100 เดียวจะเลิกเลยเหรอ
เดี๋ยวรอแม่ก่อน
รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
ไอ้ห่าเข้ามาทีแรกนึกว่าคนจะน้อยไม่น่าเชื่อคนจะมาเยอะขนาดนี้
ครับ
คนเยอะ
เดี๋ยวขากลับนะแม่ขากลับรอกลับพร้อมกันนะแม่
ครับขอขอบคุณ
ทำไมอ่ะ
กลัวออกไปโจรปล้นชิบหายเลย
เดี๋ยว
ชิบหายมีแต่ภูเขาไม่มีไฟเลย
มึงไม่ต้องกลัวโจรปล้นหรอก
อ่าฮะ
เพราะโจรนั่งภาคอยู่นี่
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับโอ้โหน่าปลื้มใจนะชาวจังหวัดนครสวรรค์
อ่าฮะ
ให้การต้อนรับดีมากวันนี้คนเยอะจริงๆ
ครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสมาทำการแสดงที่นี่นะครับ
เห็นคือ ครับและ ครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็สวัสดีท่านที่ติดตามชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ
นางสาว มริวรรณนะครับเหมือนศรีนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล พระนอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณนายสมนึกใจสำริดนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
สมบูรณ์ป่ะ
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์
อ่านยังไงสมนึกวะ
นายกองค์การขออภัยครับ
ไม่ได้แว่นเลย
บริหารส่วนตำบลนะครับวังมหากรนะครับนางสาวนิสาใจเอื้อนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล พนมเศษนะครับแล้วก็นายสมชายนะครับ อายุติรัตน์นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หนองปริงนะครับ แล้วก็นายวรวุฒินะครับบัวทองศรีประธานกรรมการที่ปรึกษาเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรนะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนายจิรเดชบุญมากนะครับหัวหน้าเขตล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านที่ผมเอ่ยมานะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณ
ขอกราบขออภัยเลยครับ
ครับเขาบอกปีหน้ายังไงก็หาแน่นอนนพรัตน์เขาบอกว่าไปมาแล้วกี้กูเดินไปเข้าห้องน้ำเขาบอกเขาชอบลิเกเราหน้าเหมือนจระเข้ดิ
เออ
ถึงใครเนี่ย ไอ้นี่
มึงก็พูดส่งเดช
ยังหล่ออยู่นพรัตน์ยังหล่ออยู่
ครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณรางวัลใจนะครับ
อ๋อครับขอบคุณขอเสียงปรบมือให้กับนายก มริวันนะครับ
อ๋อ
อ๋อท่านนายกมอบให้กับ
นายกมาด้วยเหรอ
ครับผมมริวัน
อ๋อ
เขาว่าใจดีจังเลย
นะครับ
ใช่ไหม
ใช่
นายกมริวันเหมือนศรี
เขาให้พระเอกแล้วต้องให้ตลกด้วย
ใช่
เขาบอกว่าให้มา 1,000 บาท
ครับ
ให้ใช้คนเดียวไม่ต้องแบ่งใครครับ
ฮะ
อ้าว โอ้โห
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาอีกรอบนึง
เขาใจ
เฮ้ยกูว่าเล่นใหม่เหรอวะแม่เพิ่งมาพุ่มพวงดวงจันทร์เพิ่งถึงเลย
ใช่ที่ไหนมึงก็พูด
อ๋อ วันนี้ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับแล้วก็
ครับผม
คณะแม่ครัว
ครับ
โอ้โห
ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี
กับข้าวสุดยอดเลยปลานี่
อร่อย และที่ประทับใจที่สุดคือร้านก๋วยเตี๋ยวร้านตรงนี้
เป็นไง
ไปกินแล้วต้องกลับไปกินอีก
อร่อยเหรอ
ให้น้อยที่ผ่าน แต่ก็อร่อยอร่อยอร่อย
ของมันแพงไอ้บ้า
ของมันแพง
อ๋อ
หรือของมันแพง
ครับ นานๆมาเดี๋ยวมอบบทเพลงให้กับท่านผู้ชมแล้วก็